ฝนตกแต่เช้าเลยจ้า ฝนรินจ้า ว่าสิไปยายขี้งัวจักหน่อยก็ได้ ซอมเบิ่งว่าสิเซาบ่น้อนี่น้อ อากาศตอนเช้าดีดีเด้อพี่น้อง ฝนหยุดตกแล้วจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกันกับลุงติ๊กกับป้าออนนะคะเนาะ
ช่องอีสานบ้านๆครับผม
จ้า มื้อนี้เฮาสองคนสิพาไปเฮ็ดอิหยัง
ไปเฮ็ดเวียกครับผม
<laughs> ไปเฮ็ดเวียกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งว่าป้าออนกับลุงติ๊กสิพาไปเฮ็ดอิหยัง ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเด้อ
ไป
ไป ไปกันเลยจ้า ไปขนขี้งัวกันเลย เอาขี้งัวยายใส่ป่ายาง บ่ยายดอก บ่หลายดอกจ้า ลากเลย เห็ดปวกบ่ออกบ่ อีตาบอกให้ดึงจั่งซั้นน่ะ อึส อึส ออกกำลังกาย หญ้าขึ้นหลาย ฝนตกใส่คราวเดียวขึ้นอีกแล้วจ้ะ เว้ากับลุงติ๊กว่าย้ายขี้ฝุ่นงัวแล้วก็จั่งสิมาตัดแม่นบ่
ครับแม่น
เราค่อยมาตัดกัน แต่ว่าช่วงนี้เรายุ่งมากเลย ไหนสิหญ้ามัน ไหนสิพาหว่านข้าว กรีดยางพร้อมจ้ะ มันหลายอย่าง เฮ็ดเทื่อละอย่างกะซั้นมันสิเมื่อยเจ้าของ พักไปนำ เฮ็ดไปนำ เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วเฮาสิเฮ็ดหยังต่อนี่ลุงติ๊ก
เดี๋ยวไปตัดหญ้าอยู่เทิงเถียงอีกจักหน่อยก่อน ให้ย้ายไปแบบนี้แหละครับ เวลาฝนตกมาเดี๋ยวมันกะพัดลงไป
ข้างล่าง
ข้างล่างเอง
ถามลุงติ๊กสมัยก่อนลุงติ๊กเคยทำงาน แบบ อยู่ในป่าในเขาจั่งซี้บ่เฮ็ดงานหนักจั่งซี้บ่ แต่กี้
บ่เคยเลยจ้ะ
เมื่อก่อนลุงติ๊กทำอะไรนะ ขายของเหรอ
ขายของขายลูกชิ้น อยู่ที่ตัวเมือง อยุธยาครับผม
กับผู้ใดก็กับพ่อกับแม่
กับพ่อกับแม่ทำอยู่ด้วยกัน
พ่อได้เมียล่ะ
ฮะโคตรลำบากเลย
<laughs> มาทำไร่ทำนา ลุงติ๊กบ่เคยเฮ็ดจ้ะ พ่อได้เมียก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ อันนี้จ้ะสวน ลุงติ๊กอันเพิ่งมาเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดนา เฮ็ดไร่มัน กรีดยางก็ตอนที่มาอยู่กับป้าออนนี่ล่ะจ้ะ เคยแต่อันขายของขายลูกชิ้นของเพิ่นล่ะเนาะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็เฮ็ดงานโรงงานเด
แม่นแล้วก็เฮ็ดงานโรงงาน
้ ก่อนหน้านั้นเราก็เฮ็ดงานโรงงาน
ไปเจอกันที่โรง งาน
5 หรือ 6 ปีเนาะ
แม่น ไปพ้อกันอยู่กรุงเทพ
เสร็จแล้วครับ30สอบบ่หลายดอก
ทยอยอันนี้ทีละน้อยเอา ขี้งัวก็กองเป็นจุดๆไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันบ่หลาย บ่ทั่วเลยล่ะจ้ะต้องเอาปุ๋ยมาอีกมาหว่านอีก ลุงติ๊กเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้า เพื่อได้ใช้ประโยชน์อีก
เก็บไว้ เพื่อได้ไปหาอีกเนาะ
แม่น
ไปจ้าเดินทางไปเถียงเฮาเลยป้าขับพัดลูกไป เร็ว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 ไปลูกไปไป ไอ้ยุ้ย ขาประจำ ชอบลงอ่าง ชอบอาบน้ำหมาพันธุ์นี้มันมักอาบน้ำเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นกอหน่อไม้เนาะครับเนาะ หน่อไม้แรงเด้เนาะ อันนี้เขาปลูกโดนยังเนี่ย
ใช่ ปีกว่า
นี่แหละครับปีกว่าแล้วครับผม จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับเนี่ย
เป็นนอแล้วนี่ นอแล้วได้นี่
<laughs> ป้าออนเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่
<laughs>
ทางให้มันเป็นๆเวลามาเก็บหน่อไม้มันจะเก็บง่าย
อ้าวมีหนอเหรอตัวเนี่ย
โอ้ก็มีแล้วเนาะ
นี่ครับสิได้กินแล้วเนี่ย
นี่จ้าเสร็จแล้ว ฟ้าก็ครึ้มมา นี่เสร็จแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือปลามันเด้อจ้ะที่ว่าหกๆนี่ ของปีที่แล้วบ่ทันได้พากันขุดบ่พากันกลอยู่เพราะว่าราคามันถูกมากเลยเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่บาทหนึ่งบ่ บาท10ฮะ บาท20ตังค์จ้ะ เพราะว่ามันถือแห้งทุกปีกับปีที่แล้วยัง3 บาทอยู่เลย ตกมาปีนี้ บ่ได้กลหลายคนอยู่จ้ะ อันนี้ก็คือสวนป้าออน สวนตะไคร้ไปเบิ่งจับตัดใบออกเบิดเพราะว่ามันรก รุงรังแห้งทำแม่นว่าเฮาเวลามาเก็บน่ะมันจะบาดมือก็เลยป้าก็เลยตัดออกเลย ตัดออกให้มันเรียบร้อยไปเลย อันนี้คือต้นอะโวคาโดจ้ะ ปลูกเอาเม็ดปลูก บ่รู้ว่าจักปีสิเป็นลูก คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าผู้ใดฮู้ว่าจักปีล่ะเพิ่นสิเป็นลูกให้กิน อันนี้ต้นกล้วยไข่จ้ะ ต้นนี้ต้นกล้วยไข่แล้วก็ต้นนี้ก็กล้วยไข่โอ้ยหน่วยขอรอแคเลเป็นตาลิต้นให้ โอ้ยเฮาบ่ได้หักปีมันออกเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีต้นนี้คือต้นกล้วย กล้วยที่มันเป็นกล้วยอิหยังก็ ที่มันออกลูกสีม่วงๆนะจ๊ะนี่ เพิ่นเอิ้นกล้วยหยัง มีอยู่สองต้นน้องสาว ป้าออนเอามาปลูก นี่จ้ะ นี่จ้ะ ป้าออนนะปลูกต้นไม้นะบ่ค่อยจะขึ้นดอกแต่ว่าถ้าน้องสาวเนาะจ้ะไอ้โรดปลูก ขนาดบักพริกยังงาหักพี่น้องฟังเบิ่งเอา น้องสาวหลาปลูกหยังก็ขึ้น หน่อไม้
เรามาอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรจ้า
ทำแดกบองป้าออนเดี๋ยวป้าออนเฮ็ดปลาร้าบอง แล้วก็จิ้มกับ ต้มข่าต้มหน่อไม้เนาะ
ต้มข่าแล้วก็หน่อไม้หนึ่งหน่อ
กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ทอดหมู
โอเค
แค่นี้เนาะ
ไปดูกันเลยจ้ะ
ต้องเฮ็ดตอนหน่อยๆมันจัง สุกไว เอาไว้จะไปข้าง ก็จะมีข่า ปอกข่ากันเนาะ อันนี้ป้าเก็บตะไคร้มา เฮ็ดแจ่ว ทิ้งลงก่อน เอาไว้ตำแจ่ว เรามาปอกข่ากันก่อนจ้า
นี่แหละครับ ผักที่กินกับแจ่วบองได้ แซ่บที่สุดเลยก็แม่นต้มข่านี่แหละครับ
ต้มข่าต้มหน่อไม้ เสร็จแล้วจ้าเอาไปเลย มาล้างข่าจ้า ล้างข่า ก่อนจังเอาไปซอยแล้วก็จังเอาไปขั่วจ้ะ
มีข่าแล้วก็อะไรมั่งจ๊ะ
ข่าตะไคร้ ตะไคร้
แล้วก็หอมแดง
ใช่หอมแล้วก็ กระเทียมอันนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข่านะจ๊ะ เวลาเอาไปขั่วมันสิได้สุกง่ายๆจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมจ้ะ กระเทียมหั่น
หั่นจักหน่อยเนาะ เฮาก็เอาพริกที่พริกขั่วใหม่เนาะใส่ อันพริกเก่าที่เฮาขั่วไว้มาใส่มันบ่แซ่บจ้ะมันบ่หอม เราต้องเอาอันใหม่นี่แหละ ตำใส่ไปด้วยกันเลย ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือแม่ของป้าออนทำไว้นะครับ
เราใส่เยอะไหมปลาร้า
เป็นตอนเลย
เราใส่เยอะไหม ปลาเข็งจ้ะปลาแดกปลาเข็ง สุกแล้วเอาไว้มันเย็นก่อนจังตำ จังตำเลย
พริกขั่วเสร็จแล้วจ้ะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น
พวก
ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้แล้วก็กระเทียม
หัวหอม
หัวหอม
คั่วไฟอ่อนนะคะ คั่วไฟอ่อนๆเด้อจ้าเด้อ
อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
สับปลาร้าบองจ้า
อันนี้
สับปลาแดก พริกกรอบแล้ว พริกเย็นแล้วเอามาตำเลยจ้า ถ้าตำฮ้อนๆมันสิบ่แหลกเนาะ ต้องตำตอนมันเย็นแล้วจ้ะ อันนี้ปลาร้าสับแล้วเหลือแค่นี้
เครื่องที่คั่วไว้เราก็มาเทใส่ครกเลยจ้า
ตำพริกเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องไปเลยนะ นี่จ้า
แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลย
ให้มันแหลกเลยจ้า เสร็จแล้ว แหลกแล้ว ปลาร้าใส่เลยจ้า ปรุงกันเฮา ใส่ชูรสบัดนี้เฮา ใส่ชูรสสักหน่อย ใส่ตามมาตรฐานเลยจ้า ใส่น้ำตาล
อีกก็ได้นั้น <laughs> เป็นไงมั่งป้าออน
ใส่อันออกเปรี้ยวจักหน่อยแล้วจ้า ก็เอามะขามเปรี้ยวใส่ได้เลยเด้อ แล้วก็โขลกใส่ไปด้วยกันเลย ตำใส่ไปด้วยกันเลย
มะขามเปียก
แม่น เอาจิ้มใส่กับอันปลาร้าสับเลยจ้ะ โขลกไปนำกันมันก็สิออกเปรี้ยวน้อยๆ เนี่ยจ้ะ ปลาแดกบอง
เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง
หน่อไม้ต้มสุกแล้วจ้า เตาถ่านบ่ว่าง ใส่เตาแก๊สจ้า ว้าว ทอดหมูเสร็จแล้ว นี่ฝีมือคนทอดอยู่นี่
ทอดเป็นอย่างเดียวจ้ะ
ค่ำแล้ว
อ๋อ พี่บ่
เราได้เวลาไปกินข้าวแล้วจ้า ไป เฮาไปกินข้าวกันปะ ไปกันเลยจ้าพี่น้อง ไปกินข้าวกันเลยจ้า
มาแล้วจ้า ก็มีต้มหน่อไม้ ต้มข่า หมูทอดครับ แล้วก็แจ่วบอง แล้วก็ไข่ต้มจ้ะ มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า กินข้าวกับปลาแดกบอง กินเลย แซ่บบ่ ชิมดู อัว
ครับ
แซ่บบ่ เผ็ดบ่
เออ
จ้า หลังจากที่เฮาเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนอื่นเฮาสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ช่อง
อีสานบ้านๆ นะครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮาสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จ้า
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ ไปนอนแล้วค่ะ